ขอชัยชนะอีกเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับจะส่งผลให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบี้อลอนโซนะครับจะสามารถคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาได้เป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีนับตั้งแต่มีการก่อตั้งสโมสรมาครับแล้วตัวของชาบี้อลอนโซเองครับก็เป็นกุนซือประวัติศาสตร์แล้วก็มีโอกาสสร้างสถิตินะครับลุ้นไร้พ่ายและที่สำคัญมีโอกาสเช็คบิลแชมป์บุนเดสลีกาเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เทียบเท่ากับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับในเวลา สองทุ่มครึ่งก็มี สอง คู่ที่น่าสนใจเลยครับคู่แรกครับบาเยิร์นมิวนิกครับบุกไปเยือนไฮเดนไฮม์และบาเยิร์นก็ดูเหมือนว่าเกมนี้จะสบายๆนะครับเพราะว่าขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ แต่อย่างไรก็ตามครับเจอทีเด็ดของทางไฮเดนไฮม์เข้าไปนะครับปรากฏว่าเกมนี้นะครับไฮเดนไฮม์ครับพลิกล็อกพลิกโลกเลยครับเอาชนะบาเยิร์นไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าสนใจและก็ลงเตะในเวลาเดียวกันกับบาเยิร์นมิวนิกครับนั่นก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบี้อลอนโซ่นะครับซึ่งเกมนี้ก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับบุกไปชนะนะครับทีมอย่างยูเนียนเบอร์ลินหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยประตูชัยเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ สี่สิบห้าบวกแปดนะครับจากจุดโทษของฟลอเรียนเบิร์ตครับส่งผลให้เกมนี้ครับเลเวอร์คูเซ่นก็เก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งเกมครับ และหลังจากสถานการณ์ของบุนเดสลีกาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบาเยิร์นแพ้แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นชนะนะครับส่งผลให้สถานการณ์ในเวลานี้นะครับของลีกบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับกำลังจะเช็คบิลแล้วนะครับหลังจากที่เลเวอร์คูเซ่นครับตอนนี้เก็บไปแล้วนะครับทั้งหมด เจ็ดสิบหก แต้มนะครับจากการลงเล่นไป ยี่สิบแปด นัดด้วยการชนะคู่แข่งไป ยี่สิบสี่ เกมเสมอ สี่ ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับฟอร์มสุดตีนมากๆครับลูกทีมของชาบี้อลอนโซนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับตอนนี้เล่นไป ยี่สิบแปด นัดนะครับชนะไป สิบเก้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปถึง หก เกมด้วยกันนะครับมีเพียงแค่ หกสิบ แต้มเท่านั้นครับตอนนี้ สอง ทีมนี้แต้มห่างกันอยู่ สิบหก แต้มด้วยกันแล้วถ้าหากว่าเกมนัดหน้านะครับทีมอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสามารถชนะทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมนได้นะครับทุกอย่างของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จบทันทีนะครับเลเวอร์คูเซ่นจะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกของสโมสรนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีพวกเขาตอนนี้จ่อมากๆแล้วครับที่จะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกหลังจากก่อนหน้านี้นะครับทำได้ดีที่สุดนะครับก็คือการคว้ารองแชมป์ไป ห้า สมัยด้วยกันนะครับก็ต้องมารอดูครับว่าจะเช็คบิลในเกมนัดหน้าได้เลยหรือเปล่าครับ และแน่นอนแหละครับถ้าหากว่าเกมนัดหน้าชาบี้อลอนโซสามารถทำได้สำเร็จนะครับก็จะส่งผลให้เขากลายเป็นกุนซือนะครับที่ทำสถิติคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเร็วที่สุดนะครับเทียบเท่ากับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เคยทำไว้ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับทางชาบี้อลอนโซครับ และนอกจากนี้นะครับด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่แพ้ใครอยู่ณตอนนี้ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับหลังจากลงเล่นมา ยี่สิบแปด เกมนะครับก็อาจจะเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเยอรมันเลยนะครับในศึกบุนเดสลีกาที่อาจจะมีทีมไร้พ่ายในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่านาทีนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเหลือเกินนะครับที่จะสามารถทำได้เพราะว่าทีมเก่งๆนะครับอย่างทางบาเยิร์นมิวนิกทีมอย่างดอร์ทมุนด์นะครับก็ยังไม่สามารถหยุดความร้อนแรงของเลเวอร์คูเซ่นได้แล้วก็ดูจากโปรแกรมที่เหลือหลังจากนี้นะครับก็เชื่อว่ามีโอกาสสูงมากครับที่ สามสิบสี่ นัดในฤดูกาลนี้ในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันลูกทีมของชาบี้อลอนโซจะไม่แพ้ใครและก็จะเป็นทีมแรกที่จะคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายแหละครับ ส่วนนี้นะครับคือสถิติการลงเล่นในฤดูกาลนี้นะครับของทางชาบี้อลอนโซแล้วก็ลูกทีมครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับลงเล่นในฤดูกาลนี้ไป สี่สิบเอ็ด นัดทุกรายการครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปแล้วตอนนี้นะครับทั้งหมด สามสิบหก เกมเสมอไปเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นนะครับฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับ ก็ไม่น่าแปลกใจครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงแบบนี้นะครับฤดูกาลนี้ สี่สิบเอ็ด นัดยังไม่แพ้ใครนะครับส่งผลให้ในเวลานี้ครับลูกทีมของชาบี้อลอนโซนะครับก็คงอยู่ในเส้นทางของการลุ้น สาม แชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแชมป์บุนเดสลีกาของเยอรมันผมมั่นใจว่าไม่มีปัญหาครับนัดหน้าจะสามารถเช็คบิลได้ครับเจอเบรเมนไม่ใช่ปัญหาเลยครับเลเวอร์คูเซ่นจะสามารถคว้าแชมป์ได้แล้วก็จะเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยนะครับส่วนถ้วยที่สองครับขอชนะอีกเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับในเกมนัดชิงฟุตบอลเดฟเบโพคาฤดูกาลนี้นะครับโดยคู่ชิงของเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ถือไม่ใช่งานยากนะครับนั่นก็คือไกเซอร์สเลาเทิร์นซึ่งได้เกิดดูจากผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือมีโอกาสสูงมากๆอีกหนึ่งถ้วยครับที่เลเวอร์คูเซ่นจะสามารถประสบความสำเร็จนะครับในเดฟเบโพคาส่วนอีกหนึ่งรายการครับที่ยังพอมีโอกาสในการลุ้นแชมป์นะครับนั่นก็คือฟุตบอลยูโรปาลีกครับตอนนี้เดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย แล้วก็ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับคู่แข่งด่านต่อไปของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนั่นก็คือทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับทีมจากเกาะอังกฤษก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจแหละครับก็ถือว่าด้วยฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเลเวอร์คูเซ่นครับสามารถเจอได้กับทุกทีมนะครับฟอร์มการเล่นกำลังร้อนแรงแล้วก็กำลังมั่นใจแบบสุดๆนะครับก็ต้องมารอดูครับว่าฤดูกาลนี้นะครับด้วยฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ชาบี้อลอนโซและก็ลูกทีมจะสามารถคว้าได้กี่แชมป์แต่ที่แน่ๆนัดหน้าครับเกมบุนเดสลีกาเยอรมันพวกเขาจะได้ฉลองแชมป์กันอย่างแน่นอนแหละครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเลเวอร์คูเซ่นในยุคของชาบี้อลอนโซนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับฟิล์มติดรถยนต์นะครับอย่าง เอ็กต้าโค นะครับผมไปลองมาแล้วนะครับเป็นฟิล์มที่ถือว่าดีมากๆครับดับความร้อนได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในรถนะครับมองผ่านฟิล์มตัวนี้ไปถือว่าคมชัดคมกริบนะครับไม่มัวตาอย่างแน่นอนครับตอนนี้นะครับมีโปรลดสถานนะครับกับฟิล์มเซรามิกเนื้อเย็นนะครับ เอ็กต้าโค Aero Ceramic นะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับหรือลดสูงสุดครับกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมรับของพรีเมียมฟรีนะครับจำนวนจำกัด ก็สามารถไปดูนะครับไปสัมผัสได้เลยนะครับที่ เอ็กตาโค นะครับและตอนนี้ก็มีส่วนลดพิเศษมากมายนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายยังไงก็ไปที่งานกันได้เลยนะครับ